Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการริชพาร์คบางซ่อนสเตชัน คอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบเจ็ด ชั้นเชื่อมต่อชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดมี แปดร้อยสาม ยูนิต สวนขนาดใหญ่เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร การเดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้รถไฟฟ้า สอง สายคือสายสีแดง รฟมบางซื่อ ตลิ่งชัน และสายสีม่วง เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ บางใหญ่ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดสามแปด ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการริชพาร์คบางซ่อนสเตชัน โดยเริ่มต้นจากหน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ติวานนท์ ขับตรงไปบนถนนประชาราษฎร์ประมาณ สองร้อยสิบ เมตร ขับต่อไปบนถนนกรุงเทพ นนทบุรีอีก สองจุดหก กิโลเมตร แล้วให้ขับต่อไปตามเส้นทางอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วให้กลับรถแล้วขับต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.